วันนี้วันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสต่อไปเป็นเวลานั่ง สมาธิ ทำจิตให้ตั้งมั่น เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว เราก็คงจะทราบกันอยู่แล้ว ว่าศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา แล้วถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเรียกว่า ปัญญาศีลสมาธิก็ได้ ปัญญาขึ้นก่อนนั่นก็เรียกปัญญา เห็นโทษ ของจิตที่มัน วุ่นวาย มีแต่ความปรุงแต่งไม่ตกกังวล ปรุงแต่งไปในอารมณ์ที่ยินดีมันก็ปรุงแต่งไม่หยุด อารมณ์ที่ยินร้าย กับปรุงแต่งอีกเหมือนกัน ไม่หยุดนิ่งนะ นั่นปรุงแต่งไปในเรื่องของความยินดี ถ้าได้ได้สิ่งที่ไม่ดีก็จะวุ่นวายขึ้น หรือปรารถนาสิ่งใดไม่ได้มันก็ทุกข์ขึ้นมาก็ได้ เป็นการฝึกจิต ให้สงบโดยมี อารมณ์อันเดียวเห็นรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นอารมณ์ มีสติอยู่กับลมหายใจนี่ ลมหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ อย่าภาวนาว่าโธก็ได้นะ เพียงแต่ลมดูลมอย่างเดียวบางทีจิตก็ไม่อยู่ ระลึกไปที่อื่นก็คำว่าพุทโธมา กำกับอีกทีนึง เมื่อเรา พยายามบริกรรมอย่างนี้ พร้อมทั้งรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วจิตก็จะนิ่งได้สงบ นี่ปัญญาเห็นความวุ่นวาย ก็เลยมาฝึกจิต เห็นทุกข์อริยสัจละก็มาฝึกจิต การฝึกนั่งสมาธินี้จึงสำคัญต้อง ทำกรรมฐาน กรรมฐานกรรมการงานฐานเป็นที่ตั้งของการงาน ระลึกอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย เราจะทำกิจวัตรหน้าที่อะไรก็มีสติ แม่บ้านทำครัวก็มีสติล้างจานก็มีสติ กวาดบ้านถูบ้านก็มีสติ พยายามให้ความคิดมันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ อันนี้เป็นการฝึก จิตของเรา ให้ทำทุกๆวัน วันละน้อยวันละน้อย เริ่มต้นวันละน้อย ห้านาที สิบนาที ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เป็นหนึ่งชั่วโมงก็ได้ นะพระบางรูปท่านก็นั่งสมาธินานๆ วันละสองชั่วโมง ครั้งละสามชั่วโมง ต่อมาก็ต่อต่อวันก็อาจจะถึงได้ห้าชั่วโมง เจ็ด หก หก เจ็ดชั่วโมงก็ได้ อยู่ที่การฝึกเหมือนกัน การฝึก ก็ขอให้พวกเราพยายามทำให้ต่อเนื่อง สม่ำเสมอ บางครั้งบางวันก็ไม่อยากจะนั่งก็พยายามนั่ง ไม่อยากจะเดินก็พยายามเดินนะ ยืนเดิน นั่งนอนด้วยความมีสติเอาไว้ เมื่อสติดีสมาธิตั้งมั่นนะ เราจะมองเห็นจิตของเราได้ชัดเจนนะ จิตเป็นจิตอารมณ์เป็นอารมณ์นะ จิตสงบดีแล้วก็เห็นว่าเออจิตนี่มันผ่องใส ไม่มีนิวรณ์ที่มันมาครอบงำจิต มีปิติมีความสุขมีความอิ่มใจสุขใจ จะพิจารณา ถึงสังขารรูปนามเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ทำได้ง่ายขึ้นนะ ไม่ยาก แต่ถ้าเรา ฝึกแล้วจิตไม่นิ่งก็ยังมองไม่เห็นธรรมะเท่าไหร่ นี่เรามาดูว่าจิตประภัสสรใช่ไหม จิตประภัสสรก็เกิดจิตที่มันผ่องใส เหมือนน้ำใสๆ ถ้าอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมารับรู้อารมณ์ทั้งหลายเข้าไป ใจก็เลย มีอุปทานมีตัวมีตน สัตว์บุคคลเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น จิตที่ประภัสสรผ่องใสมันก็เศร้าหมอง มันเอาสีดำสีแดงสีเหลืองสีเขียว สีทั้งหลายใส่ไปในน้ำใสๆน้ำก็เปลี่ยนไป มองเห็นแล้วไม่ใช่น้ำก็ไม่ใส ถ้าเราแยกเอาสีทั้งหลายออกมาน้ำใสเหมือนเดิม ถ้าเราแยกจิตออกมาจากอารมณ์ได้จิตก็จะผ่องใสเหมือนเดิม แต่เมื่อรับรู้อารมณ์มากๆจิตมันก็คลุกเคล้าไปกับอารมณ์อยู่เสมอ ก็ จิตก็เศร้าหมอง แต่ว่า มันไม่ใช่เศร้าหมองตลอดไป เป็นธรรมถึงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกัน นั่นกิเลสเนี่ย มันไม่ใช่ครอบงำจิตตลอดเวลานะ ครอบงำจิตเป็นบางครั้งเมื่อ อายตนะภายในภายนอกกระทบกัน ถ้าเราฝึกสมาธิจิตสงบนิ่งได้ช่วงนั้นกิเลสก็ครอบงำจิตไม่ได้ เพราะมีสมาธิแต่สมาธิก็เปรียบเทียบเหมือนกับ ก้อนหินที่มันทับเอาหญ้าไว้ ยกก้อนหินออกมาเมื่อไหร่หญ้ามันจะงอกขึ้นอีก มันยังไม่ตายทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูต้องพยายามมา ให้มีสติรักษาจิตกันอันดับเบื้องต้น เมื่อยังมีตัวเราตัวเขาก็มีสติมารักษาใจ จิตใจไม่ให้เข้าไป ยินดียินร้าย ก็ต้องฝึกให้จิตนิ่งๆเป็นกรรมฐานสมาธิจึงสำคัญต้องฝึกกัน มันจะช้าหน่อยมันจะยากหน่อย ลำบากหน่อยเพราะว่าความเคยชินอวิชชาคือความเคยชิน ที่ เรา ปรุงแต่งอยู่เสมอเนี่ย เพราะเมื่อจิตปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสังขารอวิชชาสังขารละนะ ต้อง พยายามหน่อย ไม่เกินความเพียรพยายามของเราต้องสงบนะจิต ให้ทำเป็นปฏิปทาอยู่เสมอละ ยิ่งถ้าผู้ที่ อาจจะพ้นวัยทำการงานแล้วอายุหกสิบขึ้นไปก็จะมีเวลามากขึ้นก็พยายามทำ อันนี้เป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ เป็นทางเดินอันประเสริฐ ที่จะ ข้ามภพข้ามชาติได้ ให้เราจะได้รู้เห็นธรรมกันในชาตินี้ เพราะธรรมชาติก็เปิดเผยอยู่แล้ว เพียงแต่จิตที่สงบนิ่งขึ้นมา พิจารณาเห็นธรรมชาติความจริงแต่เราก็เห็นธรรม ซึ่งก็เป็นอยู่แล้วล่ะทั้งรูปทั้งนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ มันกับหลอดไฟแสงไฟที่เราเห็นแสงสว่างนั่นแหละ ในหนึ่งวินาทีนี่ เกิดดับตั้งห้าสิบกว่าครั้ง เขาไม่ใช่เป็นแสงตลอดเวลามีความเกิดดับ แต่มันถี่มาก จนเราก็เห็นเหมือนกับ ไฟจ้าตลอด ในร่างกายของเรานี่เราไม่ใจเข้า มันก็มีความรู้สึกมีตัวเราของเรามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หายใจออก ร่างกายอยู่ได้แค่นี้เองนะ ถ้าไม่ได้เติมลมน้อยๆเข้าไปมันไม่มีอะไรแล้ว หมดไปทุกอย่างเลย ร่างกายมันก็พังทลายลงไปเลย หรือมันสมองมันตีบมันตันเลือดเลี้ยงสมองไม่ได้สมองตาย อวัยวะ แขนขาก็อาจจะเป็นอัมพาตครึ่งซีก ไม่มีความรับรู้ไม่มีความรู้สึก น่าจะชาแขนชาเท้าชาก็ได้ เราจะรู้สึกเออมันเป็นเหมือนกับท่อนไม้เหมือนกัน เหมือนระบบเลือดไม่ไปเลี้ยงระบบประสาทไม่ทำงาน ก็มันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนแล้วเนี่ย นี่ยังไม่ทันตายก็เรียกว่ามันตายแบบ ตายอย่างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแหละ เราก็จะพิจารณาเออมันไม่ใช่เรา ในของของเรา ให้มัน ฝึกกัน จะได้เห็นทำกันนะให้ตั้งใจ